กราบสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน ขอโทษขออภัยเสียงดังโพดแคมทางพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ลุยเวียกต่อพี่น้องเอ้ย นี่ ตอนนี้เฮาเอาแบบ เอาออกแล้ว ยังว่าข้างนี้พี่น้อง นี่ ของกำลังสิตอกแบบสิเทคานพี่น้องเอ้ย เทกับประมาณ 3 มื้อ 4 มื้อมันจะได้แกะ สานเหล็กพี่น้องเอ้ย ว่าก็ได้สานเหล็กเรียบร้อยแล้ว สานแต่เช้าพี่น้อง เหล็ก ที่ว่าให้มันเทมื้อแลงเลยพี่น้องเอ้ย เทบ่ายๆ นี่นะ ตอกแบบแล้วก็เทเลย ด้านหน้าพวกก็ก่อเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ทางข้างนี่ เทแล้วก็สิก่อ แล้วก็ใส่ซังนี่มาโบกให้นะ นี่ ซื้อเหล็กมา นี่ วางกระสานเรียบร้อยแล้ว มีแต่สิเอาขึ้นเจาะแล้วเอาขึ้น เฮ็ดเวียกคนเดียวถ่ายคลิปนำก็ลำบากแล้ว ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเอ้ย ปีนขึ้นปีนลงนะ เอาจอเอาเหล็กเข้านะ วันนี้พ่อหวังก็สิตีแบบนะ ตีแบบแล้วก็เทเนาะพี่น้องเนาะ ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ຕຽມ ຕຽມສົມປູນພີ່ນ້ອງ. ນີ້ມາໃສ່ ປູນປະມານເຄິ່ງສອບແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຄິ່ງສອບຄືຊິພໍແລ້ວ.
เริ่ม
สบายดีพี่น้อง
เริ่มเทต้อง
มาซอยพ่อหวัน
หาจะทำครับ ไอ้ ตาหน้ามาซอยพี่น้องเอ้ย เพราะมันสูง บ่มีผู้ใดยืน พ่อหวัน อ่ะ มา บาดนี้พ่อหวันจะขึ้นเทิงเอง
เดี๋ยว
เอาน้ำรถไป เอาน้ำไปเลยครับ เอาน้ำไปคู่หนึ่ง ถือว่า
ຮຽບຮ້ອຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບຶດດຽວເນາະ ປະມານ 10 ນາທີພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຈັກສອບສະສົມນີ້ພໍ່ຫວັນ?
ເຄິ່ງສອບ.
ເຄິ່ງສອບບໍ່?
ເຄິ່ງສອບ.
ແບບນີ້ເຮົາກໍປະຢັດເນາະ ປະຢັດປະຕູເຫຼັກເດີພີ່ນ້ອງເດີ ປະຕູດຶງຈາກນະ ເລື່ອນຂຶ້ນເລື່ອນລົງເນາະ.
ຂາຍເປັນແມັດເດ້ ເປັນແມັດ.
ເພື່ອປະຢັດ ແບບປະຢັດປະຕູພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າມັນສອງດ້ານ ຖືວ່າຫຼາຍເຕີບເນາະພໍ່ຫວັນເນາະ.
ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ 10 ນາທີ ປະໄວ້ຈັກ 3 ມື້ 4 ມື້ ກໍໄດ້ຈັ່ງໄດ້ແກະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍໃຫ້ມັນແຂງໆ. ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ເອົາ ນີ້ ຄັນຜູ້ດຽວກໍຕັກຂຶ້ນຕັກລົງມັນກໍບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ຕ້ອງຫາລູກຫຼານແຫຼະມາຍົກຊ່ອຍ. ເພາະວ່າກໍພໍເຮັດໄດ້ກໍເຮັດໄປ ແລ້ວກໍສ່ວນໃດທີ່ມັນຍາກ ມັນລຳບາກກໍໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານມາຊ່ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ພໍ່ຫວັນກໍຊິລາໄປກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂອບໃຈທຸກແລທຸກເມັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ່ຫວັນກໍບໍ່ມີເວລາໄປເຮັດຄລິບ ເຮັດວຽກກໍເລີຍຖ່າຍຄລິບພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ. ຄລິບໜ້າເຈີກັນ ຂອບໃຈທຸກໄລທຸກເມັ້ນພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ.